ก็เฮ้ยผมต้องอยู่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ตกใจเพราะว่าเราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นเลยและชีวิตหนึ่งไม่คิดว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายขนาดนี้แบบคนข้างนอกจะมองว่าข้างในมันเป็นยังไงวะมันเลวร้ายขนาดไหนเงี้ยกดดันด้วยแล้วก็สับสนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรามีความหวังครับเรามีความหวังว่าพรุ่งนี้เราก็คงจะได้กลับบ้านแล้วเราอดทนอีกนิดนึงผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าถามว่าผิดพลาดไหมมันก็พลาดนะครับ ก็เรื่องนี้แหละ <laughs> ที่หนักที่สุดก็คือเรื่องคดีความอะไรพวกนี้นะครับเพราะเราไม่คาดคิดเราไม่คาดฝันว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนหรือจะเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันด้วยความที่เราคิดด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับ ถึงเขาจะไม่ชอบเราเขาจะทำร้ายเขาจะใส่ไฟเราแต่ ผมให้เขาเป็นอากาศถ้าจะสู้กันต่อไปหรือจะสู้ผมว่า มันไม่คุ้มสำหรับผมแล้วก็คนที่ได้รับคือลูกครับ
เราคิดมาว่าต้องมี
ไม่ครับไม่รู้เลยไม่คิดเพราะว่า
ก็คือรู้วันนั้นเลยที่ไป
ก็ วันนั้นก็ยังไม่รู้นะฮะพอเราไปพอมันเจอสถานการณ์อ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอเอาทำไมมันไม่ทันเหรอเอกสารไม่ทันเหรอใช่ไม่ทันต้องรออีก จากกรุงเทพส่งไปอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยผมต้องอยู่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ตกใจเพราะว่าเราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นเลยและชีวิตหนึ่งไม่คิดว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายขนาดนี้แบบเฮ้ย จะบริหารจิตใจยังไงเข้าไปเฮ้ยคนแบบคนข้างนอกจะมองว่าข้างในมันเป็นยังไงวะมันเลวร้ายขนาดไหนเงี้ย มันแต่พอเข้าไปเราก็ต้อง ตั้งสติแล้วก็ฝึกสมาธิให้ตัวเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็แก้ไขปัญหาต่อไปครับ
คืนนั้นกว่าจะผ่านไปยากไหมครับสำหรับจิตใจเรา
ก็มันก็ไม่ได้ยากมากแต่มันก็ไม่ใช่ปกติมันก็แตกต่างจากความมันก็กดดันด้วยแล้วก็สับสนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลับๆตื่นๆอยู่ครับ
มันรู้ไหมครับว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
เรามีความหวังครับเรามีความหวังว่าพรุ่งนี้เราก็คงจะได้กลับบ้านแล้วเราอดทนอีกนิดนึง เพราะมีคนที่เขารอเราผมยังมีลูกผมยังมีภาระที่ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ผมต้องอยู่ข้างนอก
แต่พอในช่วงค่ำคืนออกมา ที่ครูให้สัมภาษณ์ล่าสุดคือมุมมองชีวิต mindset มันเปลี่ยนไปเลย
ที่จริงแล้วผมก็คิดแบบนี้มาตลอดล่ะแต่เนื่องด้วยกระบวนการต่างๆมันไม่ได้ให้เราออกมาพูดในลักษณะนี้เราต้องใช้ให้กระบวนการตรงนี้ให้มันครบถ้วนกระบวนการก่อนครบถ้วนกระบวนความแล้วเราค่อยมาเจรจาหรือมาสื่อแบบนี้ฮะ
ถ้าเราถามว่ามองย้อนกลับไปครับการใช้ชีวิตของเรามันผิดพลาดไหมหรือว่ามัน เป็นช่วงวัยหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ถ้าถามว่าผิดพลาดไหมมันก็พลาดนะครับแต่คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นทุกคนผิดพลาดได้หมดแต่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ทุกสิ่งอย่างเรามันเกิดขึ้นเพราะความรักความหวังดีความที่เราอยากเป็นครอบเป็นครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อตอนนั้นมันผิดพลาดด้วยอายุ ด้วยความต่างทางอายุเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นไปว่าเราผิดพลาดจริงๆเราก็ต้อง ก็ขอโทษในส่วนที่มันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าช่วงเวลานั้นมันเกิดจากความรักทุกอย่าง
ครับ
อืมถ้าย้อนกลับไปอยากไปแก้ไขไหมครับหรือว่า
อ๋อถ้ามันย้อนกลับไปได้ <laughs> มันต้องมี time machine
เราเคยคิดมาถ้าบอกมานั่งสระตามองปัญหา
<laughs> อืม
ปัญหามันคือถึงจุดพีคไปแล้วอะ
ครับในเมื่อมันผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละถ้าจะย้อนกลับไปแก้ไขแต่เราจะแก้ไขปัจจุบันยังไง
อืม
เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงแล้วเราจะมีวิธีการยังไงเพื่อให้ปัญหาที่มันใหญ่มันเล็กลงแต่ถามว่ามันจะหมดไปไหมมันไม่หมดหรอกครับแต่ทำจากให้มันใหญ่ ให้มันน้อยน้อยน้อยเล็กเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอข่าวนี้มาแล้วคนอ่านแค่พาดหัวเขาติดภาพครูจากคดีเรารู้สึกยังไงกับคนตัดสินแค่พาดหัวทั้งที่ไม่ได้อ่านเนื้อข่าวหรือว่าไม่มาดูว่าเรามี mindset ที่ เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำให้เขาเห็นเองเดี๋ยวเราเปลี่ยนเองเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเราเองเดี๋ยวเขาค่อยๆดูเพราะว่ายังไงเราจะบอกเขาไปยังไงมันไม่มีผลเพราะว่าตอนนี้มันยังแรงน้ำมันยังเชี่ยวอยู่ไฟกำลังแรง เราขอให้มันผ่านแล้วเราเปลี่ยนตัวเองเราเจรจาเราหาทางออกเราใช้วิธีการที่มันไม่ต้องต่อสู้กันเราต้องยอมเราต้องแพ้เราต้องให้ทุกสิ่งอย่างเป็นตัวตัดสิน ที่ไม่ใช่แค่ อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็
เดี๋ยวเวลาจะบอกเอง
ใช่มันต้องให้เวลา
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปไหมครับ
หมายถึงความรักเหรอครับใช่เปลี่ยนนะ
มุมมองอะ เปลี่ยนยังไงบ้างจากเมื่อก่อน
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย จากเมื่อก่อนเนี่ยแบบเฮ้ยเราจะชอบจีบมีแบบก็ยังมีคนรัก
อ่า
อยู่คนเดียวเหงาอะไรแต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าไม่อยากดึงใครเข้ามาแล้วไม่อยากเพิ่มภาระแล้วก็ไม่กล้าเอาใครเข้ามาเลย
อืม
ตอนนี้จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยผมก็เหมือนเราเหมือน feel แฟนมีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนกันแล้วเรา คุยกันได้ทุกเรื่องเราทำงานด้วยกันได้ผมก็เลยยังไม่ต้องการอะไรมากมายในเรื่องของความรัก
อืม
ผมโฟกัสที่เงินงานแล้วก็ ลูกมากกว่าครับ
อืมอย่างผู้หญิงที่เข้ามาสมมติอ่ะอย่าง นิวเราเข้าใจว่าอายุอ่ะแต่ว่าที่ผ่านมามันก็ยังมีอย่างเงี้ยตรงนี้ครูเขาเรียกนะมีกำแพงหรือ save ตัวเองยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์
อ๋ออันนี้เราโตกันแล้วฮะเราคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็เรา safe เขาก็ safe เราก็ safe แล้วเรา protect กันอยู่แล้วแต่ในเรื่องผมอ่ะที่จริงคนจะมองคิดว่าผมอ่ะชอบเด็กอะไรประมาณนี้แต่ที่จริงไม่เกี่ยวกันเราอยู่ที่ความเข้าใจ mindset ที่มันตรงกันมากกว่าเราไม่ได้แค่มองว่าไม่เกี่ยวนะผม
อ่ะ
ที่ผ่านมาด้วงเนื่องด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามันเคยมีแบบนั้นก็เราก็ยอมรับไปว่าใช่เมื่อก่อนผมก็เคยรักรุ่นน้องที่เขาดูเด็กกว่าเรานะแต่ปัจจุบันหรืออนาคตอ่ะเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องชอบในวัยที่มันต่างจากเรามาก
อ่ะ
เปลี่ยนไปตามช่วงอายุ
ใช่ครับแต่
เพราะว่าช่วงนั้นก็กระถามที่ผ่านมาอะไรมันหนักที่สุดในชีวิต
นี่แหละฮะก็เรื่องนี้แหละ <laughs> ที่หนักที่สุดก็คือเรื่องคดีความอะไรพวกนี้นะครับเพราะเราไม่คาดคิดเราไม่คาดฝันว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนหรือจะเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันด้วยความที่เราคิดด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับเพราะมันเกิดจากความรักเราเข้าใจแบบนี้แล้วมันจะแรงขนาดนี้เลยเหรอเราไม่ได้รู้ข้อกฎหมายที่มันละเอียดชัดเจนแต่พอ มันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็เคารพแล้วก็เคารพการตัดสินแล้วก็ สิ่งไหนที่เราพอทำได้ขอความเมตตาขอโอกาสอะไรที่เรามีโอกาสเราก็ต้องขอสิ่งนั้นครับ
เราได้เห็นไหมที่อดีตคนรู้จักของเราออกมาโพสต์ถึงเรื่องพวกเนี้ย
ผมไม่ค่อยได้สนใจครับใครโพสต์อะไรถึงผมเพราะผมมองว่า ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอยู่แล้ว ถึงเขาจะไม่ชอบเราเขาจะทำร้ายเขาจะใส่ไฟเราแต่ ผมให้เขาเป็นอากาศเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นกับงานของเรากับคนของเราคนพวกนั้นผมว่าไม่ได้มีผลกับผมเลยครับ
จริงๆครูรู้สึกว่าข่าวเนี้ยมันมีผลต่ออาชีพการงานเราไหมกับการเป็นครูเขียนเพลงเป็นผู้ผลักดันศิลปิน
ถามว่าเป็นครูผมรับราชการครูแค่3ปีนะผมลาออกจากราชการปี61แต่คนยังเรียกครูอยู่เพราะด้วยความที่ว่าเราทำค่ายเพลงแต่งเพลงก็เรียกว่าเป็นครูเพลง ถามว่ากระทบไหมมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วครับแต่เราจะเปลี่ยนแปลงยังไงจากที่มันหนักให้มันค่อยๆคลี่คลายและเบาลงด้วยตัวเราเองทั้งนั้นครับผม
อย่างหลังจากนี้มันจะต้องทำไงต่อครับเรื่องคดี
ก็ต้องให้ส่วนเรื่องกฎหมายเป็นเรื่องของทนายแล้วก็ส่วนผมก็ต้องยอมรับ แล้วก็เคารพในการตัดสินตรงนี้แล้วก็ให้ทนาย ดำเนินการต่อในเรื่องของข้อกฎหมายส่วนทาง แฟนเก่าคุณเอกับแม่นะครับถ้า เขายังให้โอกาสหรืออยากให้เราเข้าไปเจรจาเราก็พร้อมแล้วก็ เข้าไปคุณเอเข้าไปในสิ่งที่ทางเขาเรียกร้องมาที่จะมันก็เหมือนเราถ้าจะสู้กันต่อไปหรือจะสู้ผมว่า มันไม่คุ้มสำหรับผมแล้วก็คนที่ได้รับคือลูกนะครับผมไม่อยากให้ลูกต้องเป็นแบบนั้นที่พ่อต้องเข้าไปอยู่ข้างใน แม่ต้องรับผิดชอบผมว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้จากหนักมันอาจจะเบาได้ครับ
เพราะทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มต้นจากความรักหมดเลย
ใช่แล้วเริ่มต้นจากความที่เราแบบไม่ยอมกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าโอเคเราต้องยอมแล้วต้องยอมทุกอย่างเพื่อลูกนะครับเพื่อลูกเราต้องทำเพื่อลูก
แสดงนะวันนี้ก็คือถ้าต้องคุยกับเอกมิลาเจอกันก็อยากจะพูดคุยให้ไปทิศทางที่ดีเพื่อลูก
ใช่ครับมันก็ต้องเป็นไปแบบนั้นแล้วก็ส่วนข้อกฎหมายก็แล้วแต่กระบวนการของทนายแล้วก็ ของศาลครับ
แล้วหลังจากออกมาเราได้แบบติดต่อหาเอบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันครับเพราะว่ามันก็เพิ่งวันสองวันมันยังไม่ได้ตอนนี้กระบวนการต่างๆผมให้ทนายก่อนคนที่จะเจรจาแล้วก็สื่อสารได้คือทนายกับทนายเท่านั้นครับ
ครั้งต่อไปเราจะต้องไป เมื่อไหร่ครับผม
ยังไม่ทราบครับเพราะว่าอันนี้เราต้องยื่นขออนุญาตฎีกา
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ